มันตาย
ไม่รอดแล้ว แต่ต้นพะยูงเนี่ยรอดทุกต้นเลยนะที่ลุงปลูกเนี่ย
มันต้องรอดเพราะว่ามันไม่ทน
เออ อ๋อมันเป็นไม้ทนแล้ง
แรง
นี่นะครับ
มันรากมันติดแล้วนะ
นี่กาสลองใหญ่
กาสลอง
อ้าวกาสะลองใหญ่แล้วเหรอต้นนี้เหรอ
นี่โตแล้วปลูกเมื่อวานเนี่ย
โอ้ ปุ๋ยดีบ่
ปดาไปไหนปดา
ปุ๋ยดี
ปดา
ได้ได้ได้
เออไปไหนแล้ว ครับเอามาขุดเอาหญ้าออกจากกาสลองต้นนี้หน่อยโอ้โตไวเนาะปลูกเมื่อวานเนี่ย ตัวใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว โตเร็วมากเลย ไม่อยากจะเชื่อ
ตามปกติวันเสาร์เราจะเดินทางไปสี่กอเพื่อจัดโปรนะฮะแต่เสาร์นี้นะครับของดหนึ่งเสาร์นะ FC นะฮะเราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากนี่แหละครับผมนะประมาณสักช่วงเที่ยงนะอย่าลืมเข้ามารับชมบรรยากาศแล้วก็ นะฮะ โปรดีๆสุดคุ้มสุดคุ้มกันนะฮะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะช่วงเย็นก็อาจจะมีนะ กิจกรรม นะติดต้นการทำบุญนะครับ พระป่าเอ้ยกฐินขออภัยครับกฐินปีนี้นะ3วัดนะครับ วันที่9นะฮะ
ช่างมืดช่างมืด
วัดสันติสุขนะฮะอำเภอคำตากล้านะวันที่ 13วัดชัยมงคลที่อำเภอวังทอง
93 ใช่ไหมผม
เที่ยวเลยค่ะ
พิษณุโลกนะแล้วก็วันที่ 15นะฮะวัดน้ำอูนจังหวัดน่าน
พิษณุโลกนะฮะ
มันเปิดแอร์ไปเปรี้ยวนะ
ทีแรกยังไม่ได้ดูจังหวัดน้ำอุ่นนึกว่าอยู่
ฮะ มันเปิดแอร์ไปเปรี้ยวนะ
สกล
เอ
เขื่อนน้ำอุ่น
ฮะ
ออาจจะดูเป็นเขื่อนน้ำอูนนะ
ล้างเด้อเปิดแอร์ขอบไปล็อกห้องเด้อหลายคนอยู่หันน่ะ
แต่ว่ามาอ่านรายละเอียดแล้วเป็นจังหวัดน่านนะ
เดี๋ยวเอาทั้งสองเลยเดี๋ยวเถอะ
อ่านเข้า
งานเข้าแล้ว
มันเปิดแอร์เย็นช่วยกันบ่เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
test แอร์ test แอร์
จ่ายค่าไฟอยู่บ่เฮ้ย เบียประกาศงานมาสร้างนะสวยอย่างเดียวแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ ลูกฮันนี่คือฮันนี่เนาะสู
บรรยากาศนะครับ ช่วงสายๆนะ
ที่ใส่คือกันครับ
ช่วงสาย
มาเยี่ยมเขากับพุ่นไปเยี่ยมอยู่ข้างปราสาทพุ่น
ป่านนี้นั่งสะอึกอยู่ที่อะไรนะ เยี่ยมดูหน้าวัด สัตหีบ
ยังมาเถียงซอยพี่นวัดกันอุ้ยแกมานี่แหละแกมานี่แหละเห็นอยู่ว่าซั่นว่า
เออ
มาใส่สะดอกก็เทพื้นอยู่กกคอแล้วก็นั่งอยู่เบิดมือบ่เห็นรถละมาสะดอก ผู้ ทางปราสาทพุ่น
อย่างนี้มาบ่
ทางเข้าปราสาทน่ะล่ะมันแม่นวัดดอกนั่นน่ะ โอ้ยสี่แยกคุณบ่
เออบุญแหละที่แยก
อ๋อไปพ่อกันอยู่หน้าสี่แยกคุณน่ะ